คุณรู้ไหมว่าความเฉยเฉยเนี่ย น่ากลัวกว่าความทุกข์อีกนะ อุรู้ว่าหลายๆคนไม่รู้เรื่องนี้นะคะ คิดว่าความเฉยมันก็เฉยเฉยอะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คุณรู้ไหมว่าความเฉยอะมันน่ากลัวกว่าความทุกข์ น่ากลัวกว่ายังไง อย่างความทุกข์อะเราจะรู้ว่าเฮ้ยฉันฉันทุกข์นะ ฉันแบบฉันไม่สบายใจนะ ฉันรู้สึกไม่ดีนะ แต่ถ้าเป็นความเฉยล่ะ คุณรู้ไหมว่าความเฉยอะมันมันมันรู้สึกยังไงอะ เราก็ไม่รู้อะเราก็รู้แค่ว่าเฮ้ยฉันเฉยๆอะฉันไม่ได้อยากได้ไม่ได้อยากมีไม่ได้อยากเป็น ความเฉยก็คือ ไม่รู้แล้วก็คือไม่เอาอะไรกับชีวิตแล้วเฉยๆการที่คุณมาถึงสภาวะความเฉยที่มันเนิบๆมันรู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายชีวิตมันเซ็งๆมันเบื่อๆแล้วก็ไม่คิดอะไรแล้วว่ากับชีวิต อันเนี้ยคือสิ่งที่น่ากลัวมากสำหรับความเฉยเพราะ วันหนึ่งที่สภาวะจิตใจคุณมันมันมันทุกข์มากๆอ่ะจนมาถึง เดินทางมาถึงความเฉยอ่ะ แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีเรื่องทุกข์ใจอีกอ่ะ เยอะๆเยอะๆเลยอ่ะมันทำให้คุณอ่ะจิตใจเนี่ยมันจะจมดิ่ง นะคะการที่สภาวะจิตใจเรามันจมดิ่งพอเวลาที่มันจมดิ่งมากๆอ่ะคุณจะดึงตัวเองกลับมายากมากเลยนะและสภาวะที่มันมาถึงความเฉยและความไม่เอาอะไรอีกแล้วอ่ะมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยตกไปอยู่ในสภาวะเป็นโรคซึมเศร้าที่แบบเราไม่รู้ตัวเลย นั่นคือการทำงานของความเฉยนั่นเองและความเฉยมันไม่ได้ร้ายกาจเพียงแค่แบบว่าเฮ้ยให้คุณเนี่ยไปถึงโรคซึมเศร้านะมันมีมากกว่านั้นอีกนะคุณรู้หรือยังนั่นคือ การที่คนเราคิดฆ่าตัวตายนั่นเองซึ่งน่ากลัวมากๆเลยนะการฆ่าตัวตายเนี่ยมันมาจากแบบเฮ้ยสภาวะความเฉย ฉันไม่อยากได้อะไรกับชีวิตอีกแล้วฉันรู้สึกว่าห่อเหี่ยวกับชีวิตเหลือเกินรู้สึกว่าชีวิตไร้ค่าไร้ความหมาย นั่นคือความเฉยทำงานนั่นเองเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่แบบ กำลังเป็นอยู่นะประเมินตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ย ฉันฉันเฉยแบบไหนล่ะเฉยแบบไม่เอาอะไรกับชีวิตแล้วหรือเปล่าถ้าสมมติว่า checklist ออกมาแล้วรู้สึกว่าเฉยไม่เอาอะไรกับชีวิตแล้วแล้วมีสภาวะจิตใจที่มัน ตมอะ ตมดิ่งลงไปข้างล่างอะเนาะน่ากลัวแล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เรารู้สึกตัวว่าเฮ้ยฉันมีความเฉยนะคุณรีบ active ตัวเองรีบออกไปหาอะไรทำรีบออกไปแบบว่าเฮ้ยทำให้ชีวิตมันมี มีสีสันแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยฉันยังต้องมีเป้าหมายอะไรที่จะต้องทำหรือว่าฉันต้องมีกิจกรรมอะไรที่จะแบบว่าจะต้องทำเพราะเมื่อไหร่ที่คุณปล่อยจิตใจตัวเองไปในสภาวะที่มันเริ่มแบบ จมดิ่งไปกับความเฉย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 ชาๆเนี่ยนะคะมันจะส่งผลทำให้ชีวิตคุณเนี่ย เสร็จเลย ในวันข้างหน้าคุณไม่เป็นโรคซึมเศร้าคุณก็คุณก็จะอาจจะแบบสามารถฆ่าตัวตายได้เลย นั่นคือความเฉยนั่นเอง ความทุกข์ยังรู้นะว่ามันทุกข์ รู้ว่ามันเจ็บปวดนะ ฉันรู้นะว่าฉันทุกข์ ฉันรู้ว่าฉันเจ็บปวด แล้วถ้าเป็นความเฉยแล้วคุณรู้เลยมั่ง ความเฉยไม่รู้อะไรเลย คุณรู้แค่ว่าเฮ้ยฉันเบื่อ ฉันเซ็ง ไม่เอาอะไรแล้วกับชีวิต น่ากลัวนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ อุมาให้ความรู้เกี่ยวกับความเฉยเฉย ซึ่งมันไม่เฉยอย่างที่คุณคิด โอเคไหมคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนและหวังว่าหลายๆคนจะตื่นรู้กับคำว่าเฉยเฉยมากขึ้น วันนี้นะคะ ตัวอูเองต้องไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ